ถอยถอยส่งฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบข้าวข้าวจะระเบิดแล้วเหี้ย
ไม่
นะอันนั้นอะบึ้ม
ไม่ไม่ไม่เรียบร้อย
ไอ้พลอย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไฟไหม้ด้วยวอต
แต่วะกระเพาะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยทำไมมึงวางไว้ตรงนี้อะ
กระเพาะอยู่ไหนเฮ้ยไฟไหม้เดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงข้างล่างไหม้ข้างล่างไหม้
ไฟไหม้
ส่งไป ข้าวข้าวลง
เข้าใส่จานเนี่ยเข้าใส่จานเข้าใส่จานเข้าใส่จานสิ
ข้าว ทำไม ข้าวไม่ลง มันมี Gordon Ramsay เยอะวะอยากได้ไหม
ไม่นะ
It's fucking raw โอ้เราแบบเราหัวไม่ร้อนเท่าไหร่อ่ะ
แต่ดูหลังๆไงดูหลังๆรู้เรื่อง
ดี อ่า เอาไว้จบ world แรกก็พอนะมันมีมันมีมันหนึ่งหนึ่งทับอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะสิบ
เออ Dirty Plate ต้องล้างจานเลย
เดี๋ยวติดล้างจาน
ขั้น
โอ้โหแล้วมึงดูครัว มึงจะซิกแซกทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ ใครล้างจานอ่ะ
เอา
เอา
โยนข้าวมา
ต้มเหรอ
เอาเข้าไปเข้าไป
หน่อย
ฮึบโอ้โยน
โอ้ย
จานอยู่ไหนจานอยู่ฝั่งนู้น ต้องล้างจานอีกเหี้ยเดี๋ยวกูหั่น
Cucumber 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 ต้องหั่น cucumber
หั่นอยู่หั่นอยู่หั่นอยู่เอา
เดี๋ยว
แล้วก็
ข้าวไป
cucumber
ข้าวไป ข้าวไปแดกข้าวแบบตกพื้นไอ้สัส
ขอขอกุ้งขอกุ้งเปล่าขอกุ้งเปล่าชิต
เอาข้าวอ่ะ
ไม่มีจานอ่ะจานอยู่ไหนวะเนี่ย
โยน
ล้างอยู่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 
อืมไอ้ที่ต้องล้างจาน ต้องล้าง
ไอ้เหี้ย
My friend
เอาไป
นี่ไงความหัวร้อนเริ่มมาแล้วความหัวร้อน
เอาไป
เอาหม้อไปไอ้เหี้ยเอาหม้อไป
เอาไป เอาไป ใครล้างจานอ่ะ
ผมล้างจานเองผมล้างจานเอง ตรงนี้ดิ
ไอ้เหี้ยมีคนต้องการแค่กุ้งด้วยเห
ข้าวอ่ะ
ไอ้เอาโม่ไปนั่นแหละ
รอวะ มีคนต้องการแค่กุ้ง
โอ้มึงเอาข้าวดิบมาให้กู เอาข้าววางเอาข้าววาง
เอาเอ็กซ์เอาโม่มาวางอย่างนี้
เอาเอาข้าววางใส่จาน
ไม่เอาข้าว
ไอ้เหี้ยอันนี้มันข้าวดิบทิ้งไปไอ้สัตว์เอาหม้อไปด้วยไอ้เหี้ย
จานหน่อยเอ้ยกายหั่นกุ้งหน่อยหั่นกุ้งหั่นกุ้ง
จานจานจานมันอยู่แค่นี้
หัน
หั่นกุ้งเอากุ้ง
จานมันอยู่แค่นี้
หัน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 แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยกุ้งไปกุ้งไป
มาเอากุ้งมา โอ้จาน
ใส่จานให้หน่อยนะ
จาน
ข้าวแม่งจะไหม้หมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เอ้ยจานจาน จานอยู่ไหน
ล้างอยู่
ชิ
ล้างอยู่
มึงเอาข้าวออกไปไอ้ตรงนี้ เออ เออ
เอา
เอาเอาข้าวเอา
เออโ
กุ้งไปเอา
มา
อ้โหไอ้เชี่ยได้อย่าง
มีแปดร้อย
โอ้โหแปดร้อย
น้อยอ่ะ
เองว่ะไอ้
เองอะ
รอบนี้น้อยมาก
เหี้ย ใครก็ยังไม่ได้อยู่
โอ้ได้เต็มวะโอ้เอาวะ
โอ้ย
โอ้อย่างยากไอ้สัตว์ โอ้ให้เลือกสองอันเนาะ what
ว้าว
hidden level
What do you want?
Let's go switching discover switch to raise ramp
อะไรอะ Switch
I don't know
เงี้ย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 อ้าวเฮ้ย
โอ้โหเฮียลงเรือได้ what the fuck
อ้อมมาอ้อมมาเนี่ย
นี่ไง
ขึ้นข้างบนมะ
เอาเฮียอ๋อนี่ไง
อู้
โอ้แล้วทำไมกูต้องกดคนเดียวเนี่ยพวกมึงก็นั่งดูกู
Yes
ว่า
หัวห้องครับหัวห้อง
I hate it
งินงิน
โอ้
หืม
โห้ไอเชี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ดูแมปใหญ่ชิบเป่ง
อู
โอ้โหแล้วมีข้างล่างข้างบนด้วย
คนละฝั่งด้วยดิ
โอ้โห
นี่อะไรวะ
โอ้
สตรีมมิ่ง
ปลา โอ้โห
โอ้โห
โอ้
เอสเอาแป้งมานี่เอส
ส่งแป้งอยู่เนี่ย
แป้งเหรอเอาแป้งอะไรกับข้าวเหรอใส่กับเนื้อ
อ๋อปลาต้องนึ่งปลาต้องนึ่งมึงไม่ต้องส่งมาปลาต้องนึ่ง
เออปลาต้องนึ่งเอส
โยนกลับไป
ข้าวอ่ะข้าวเนี่ยเอาข้าวเอาข้าวเอาเอาข้าวไปข้าวไปแป้งไปแป้งไปแป้งไป
เอากลับไปเฮีย
อ๋อเฮียกูทำผิดนี่หว่า
เนื้อต้องนึ่งเหมือนกัน เนื้อไป
โอ้ยเฮียอันนี้ผิดอัน this is wrong
เอาคืนไป
เราเนื้อต้องนึ่งด้วยเหรอ
เอาคืนไปเนื้อต้องนึ่งด้วยดูข้างบนนี่ นี่อะไรอ่ะไอ้เหี้ยคากามิ
I know ได้สะอ้วกหมาเอ้ยมึงโลกอ่ะมึงอย่าโยนอย่างนี้ดิ
เอา
เอส
อ๋อมึงไม่ต้องส่งเนื้อมาเลยเว้ยเนื้อคือฝั่งมึงหมดเลย ฝั่งกูคือข้าวเท่านั้น
ใช่มาแต่ว่าโอ้เช่
เชี่ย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 
เช่ ออกมาออกมาอย่าบัง
เอาทำไมมันนึ่งไม่ได้วะ อ๋อลืมไปมันต้องหั่นก่อนเอาส่งมาส่งมา
อู
นี่อะไรอ่ะมัน้
ใส่เนื้อ
เอส
ดำอ่ะ
ใส่เนื้ออันนี้ใส่เนื้อ
มันเยอะเกิน
มันดำอย่างนี้กูว่าไม่น่าใช่
เอาเนื้อมาใส่เนื้อมาใส่ต้องไปปั่นด้วยกันว่ะ
เอาเนื้อมาเอาไปให้
อ๋อไอสัตว์
จานก็ต้องล้างเนี่ยจานก็ต้องล้างเนี่ยเห็นไหม
เอาจานมาเอาจานมาเอาจานอยู่ฝั่งนู้น
ได้แล้วแล้วก็อันนี้ใส่จาน
เอาไปล้างเอาไปล้างฝั่งนู้นเอา
เอา
เอาล้างไม่
ไปล้าง
เอามาเอามาให้กูมาให้กูมาให้
ได้
เอามามาวาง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 ดิวาง
กูมาให้กูวางจานวาง อาจารย์ตอนนั้นมีจานอะไรอ่ะข้างล่างข้างล่าง
เดี๋ยวทำอะไรวะนี่นี่นี่
มึงจานจานอยู่ข้างล่างจานอยู่นั่น
นิดเพลท
เอสเอาเนื้อทิ้งดิ
เอสเอสจานนั่นแหละ
ใส่จานไม่ได้
What the fuck ทำไมอ่ะ
ทำไมมันใส่จานไม่ได้วะ
เนื้อเยอะเกิน
จบแล้วเหี้ยกู รู้สึกเหมือนเราจะไม่ได้ส่งเหี้ยเลย
ส่งแล้วส่งแล้วส่งเยอะอยู่
ไอ้ยมึงส่งนึ่งได้ส่งนึ่งได้ปลานึ่งกันน่ะ
เออเนื้อต้องทำอะไรเนื้อเนื้อต้องทำอะไรนะ
เนื้อต้องนึ่งเนื้อต้องนึ่งเนื้อต้องนึ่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 ง
นึ่งใช่
เนี่ยส่งส่งอันนี้
นึ่งกับอะไรวะ
มันมันต้องใส่แป้งก่อนเอสมันต้องใส่แป้ง
ส่งอันนี้ ส่งอันนี้
อ๋อโอเคโอเคนี่ไง
ก่อน
please please
เอสเอสเอสเอาจานมาอย่างนี้อย่ามายุ่งกันเลือกตัวนึง
จะ
ส่งอยู่เนี่ย
ไม่รอดแน่นอนเพื่อน
กูยังไม่เข้าใจไอ้เนื้อเลยไอ้เหี้ยทำไงวะ โอ้โหไอ้เหี้ยแดก
ไอ้เว้ย เอาใหม่ครับ
ทำไมหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอสเลือกสักอย่างเว้ยเอสเอสถ้าแบบ
ไม่เมื่อกี้ไอ้งงเฮี้ยต้องทำอะไร
หยิบจานหยิบหั่นเดี๋ยวหั่นเดี๋ยวหยิบเดี๋ยวตึ้งเดี๋ยวโอ้โห
เดี๋ยวนะขอดูแป๊บ
ดูเมนูด้วยนี่
เนี่ยด่วน แป้งอ๋อเนี่ยเนื้อต้องไปหั่นก่อน
แป้งกับเนื้อผสมกัน
อ๋อแล้วมันต้องมาผสมกัน
แล้วก็ไป blend แล้วก็มานึ่ง
ใช่ผสมกันแล้วเอาไปนึ่ง
โอเค get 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 get
โอเคโอเคโอเค
อ๋อเนื้อต้องหั่นกับแป้งฝั่งนู้นเลยแล้วก็เอามานึ่ง
คือ
ใช่
คือกูส่งเนื้อให้มึงอย่างเดียวเลยมึงก็ส่งข้าวมาให้มาให้ทางกูอย่างเดียว
ส่งมา
ชิบหาย
โอเคเดี๋ยวส่งให้ส่งให้เฮีย
เอ้าเนื้อฝั่งนู้นก็มีหั่นทำไมไม่หั่นครับ
โอ้เออว่ะไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้
มันเป็นปลาเว้ย
นึ่งกับแป้งอ่ะตอนนี้
เอาเนื้อใส่เออ
โอเคแล้วก็นึ่ง
ส่งนี่ส่งนี่ส่ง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 
เฮ้ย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 โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วคากามิ
ล้างจาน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 
เกือบแล้วเฮ้ย ส่งแล้วมาคืนด้วยถ้วยอ่ะ Give me back Give me back หมายถ้วย
เออได้แล้วโอเคต้องดูสีเอาด้วยไอ้เฮ้ยดูสีด้วยยากชิบหาย
เออ ใจเย็นไว้ทุกคน โอ้ยคากามิอันนี้แบบไม่ต้อง defy เหี้ยถ้ามึง multitask ไม่เป็นนี่คือมึงจบสัส
นี่ครับ
เล่นคนเดียวได้ยังไงวะเหี้ยมันมีคนเล่นคนเดียวด้วยวะ
โอ้แล้วคุมทุกตัวโอ้พระเจ้าเอ็ดเอามาให้เอาใส่
ฮอตเฮีย
ยังไม่มีปลายังไม่มีปลามีปลาเดียวเดี๋ยวจัดการ
โอ้ โอ้ยแป๊บนึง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  เออ
เอ็ดไปหยิบจานเอ็ดไปหยิบจาน
เออถอยไปไอ้สัตว์เขียว เฮ้ยเป็นแล้วโอเคอยู่
โอ้ยไม่ทันเอ้ยกะทันเก้าร้อยเก้าร้อยเพื่อนเก้าร้อยเอง
เออว่ะทัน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  โอ้โหเฮ้ยเอ้ยใส่โค้งกู
เอ็ดเราเอ็ดอย่ามาทำหน้าที่อื่นดิ
เอาเฮ้ยไม่เสร็จ
โอ้ยจานที่ผ่านแล้ววางไม่ได้
กอง
เราชอบทำหน้าที่อื่น
เอา
โอ้ย
นะ
มาเอามาเอามาเอามาใส่มาใส่จานมาใส่จานมา
เยอะเกินไอ้เหี้ย
ไอ้เอ้ยแป้งทำพิษไอ้สัส
อ่าโอเคว่ะ
อ่า ได้อยู่
เออ
Nice. What do we got? Oh, we got new shape หน้าบึ้งยังเลยชอบจังเลย
ไม่มีถ้าพิมพ์ได้นะบอกเลย
โอ้ไอสัตว์ถ้าเกิดเล่นออนไลน์ได้นะมึงด่ากันยับ
เฮ้ยกอร์ดอนแรมซี่ด้วยดิ
คล้ายๆอยู่ โอ้ยผมนี่ซัดยาดมเลยครับนี่
อันนี้เราเราควรเอาเกมที่ลงอะกาย
เออฮะ
อัดลงก็น่าจะฮาอยู่อะ
เนี่ยกูอัดอยู่
เอออาจอยู่ เอาอย่างเดียวหยิบเนื้อก็หยิบเนื้อก็หยิบจานล้างจานก็แค่นั้น
ล้างไม่ได้
โอ้โอ้ยไอเคียมี grill ด้วยอะครับ
โอ้โห
เอาแสดงว่าเมื่อกี้เป็น mission bonus เลย mission พิเศษเลย
ใช่ครับ ใช่เลย
ซูชิอะ
อันนี้ทำยังไงวะ
ต้องมีเชฟซูชิอู้
อ่าโอเคแสดงว่าไม่ต้องแดชไอ้สัตว์
Dash
หลบเหรอ
ไม่รู้อะอะไรอ๋อไอ้เคียไม่มีแบบข้างล่าง
วิ่งไง อันนี้ทำ
อ๋อมันมีไอ้ตรงกลางนี่มันไม่เนี่ย
ปาก เออมอมาเออไป
เอาไปเอาไปเอาไป
กูอยู่ข้าวเองเฮีย
อย่าย้อนสอนนะโอ้เมนูมันเยอะเกิน
เดี๋ยว
โอ้เอาดับเพลิงมาทำไมเนี่ย
โอ้ยอย่าชนไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยยังไม่สุก
เอาข้าวมาวางไว้อย่างนั้นนะ
โอ้ยเฮ้ยอ่า
เฮ้ยล้างจานไหมเนี่ยต้องล้างจานเนี่ย
ปล่อยไป ใครเปิดใคร
ล้างจานได้ล้างจานได้
อุ้ย
ใคร
cucumber
ชิดชิดถอย อ้าวอ้าวที่เต็มที่เต็มวางข้าวไม่ได้
นี่ไงข้าวข้าววางนี่แน่ตรงปลาตรงนี้มันมีปลา
มันวางไม่ได้เนี่ย
เทิบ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  มึงเอาข้าวไปไหนเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
หาที่ทิ้งใครย้อนสอนใครเขาย้อนสอน
อ๋อเออว่ะต้องวิ่งอย่างงี้ กูเอาจานไปไว้แถว
ใครเขาย้อนสอนมา
โอ๊ย กูเอาจานไว้แถวข้าว
เฮ้ยผิด
ถอยไป
ไอ้โยนคิ
สาหร่ายสาหร่ายเต็มเลยเหี้ย ให้วางสาหร่ายไว้เต็มเลยวะ
โอ้ย
Cucumber cucumber
วางผิดถอยไปกูถอยถอยถอย
cucumber
ส่ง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 โอ้ย
Cucumber ไปไหนวะ cucumber cucumber
โอ้ โอ้ชีช
cucumber หมด cucumber
ชี ช
ล้างจานล้างจานถอยไอ้สัตว์
เอาข้าวมาหยิบข้าวมาหยิบข้าวมาดิมาดินี่อยู่นี่
ได้อย่างน้อยเหี้ยยาก
อย่างเหี้ยเนี่ย
ได้หนึ่ง
อ้า
มันยากจังวะ
อ้า ไม่ต้องแบ่งหน้าที่กันด้วยแต่มันมันแบบมันไม่มีเวลาให้เรามาคุยแบ่งอะ <laughs> มาถึงไม่เริ่มเลยอะ
จริง เอาใหม่ไหม
เอาไงดีวะเดี๋ยวเราคิดก่อน
เอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
กูว่าไหวเว้ยกูว่าไหว
เอาไงดีเอาไงดี
ไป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 
ต้องต้องอย่าวิ่งวนอ่ะต้องวิ่งต้องวิ่งเป็นแบบไอเนี่ย counter clockwise อ่ะจริงๆเสียเวลาหน่อยแต่ก็ work กว่าไอ้เหี้ย อืมอืม
เอาจานมาดิไปไหนเราไอ้เฮีย
แดชไป
นี่ไงมึงก็เอาจานไว้ตรงข้าวนี่ไงสัตว์ ข้าวข้าวลง
เข้าใส่จานดิเข้าใส่จานเข้าใส่จานเข้าใส่จานดิ
ข้าว ทำไม ข้าวไม่ลง
หยิบสาหร่ายไปวางไว้ก่อนหยิบสาหร่ายไปวางไว้ก่อนอ้าวหยิบจานมา
จาน โอ้กูวางผิด ถอยเดี๋ยวกูวนมาใหม่ ฮึบ ฮึบ ฮึบข้าวข้าวจะระเบิดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่
น่ะอันนั้นอ่ะบึ้ม
ไม่ไม่ไม่โอ้
เฮ้ยไอ้เชี่ยไฟไหม้ด้วย what
ย
เรียบร้อยไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยวนี้
ไอ้เชี่ย มึงข้างล่างไหมข้างล่างไหม
ไฟไหม้
ไม่ได้ว่ะได้ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
โอ้ได้อยู่แหละได้อยู่ได้อยู่
โอเค
โอ
ป
้
เฮียมันไม่มีจานให้ใส่เว้ย
าก โอ้ไอ้เชี่ยเอ้ย
โอ้
กูล้างเองกูล้างเอง
I'm already out.
พาสต้าต้องต้มก่อนแล้วก็สับ
โอ้ชิตอะไรวะเนี่ยพาสต้า
สับแล้วก็ scissor ด้วย
อ๋อโอเคไม่ใช่
อืม
ฝากคนอาจจะ work กว่าก็ได้เพื่อนใครจะรู้
โอ้ไม่ว่ะมันหายไปเลย
โอ้มันต้องบังคับอีกตัวด้วยเพื่อน
โอ้ shit
ไปโชคดี
อ๋อแต่บอกว่าระวังนะไอ้บอลลูนมันเลื่อนได้นะบอกก่อนนะ
อ๋อโอ้ยเฮ้ย อันนี้คืออะไรนี่คือต้ม
โอ้ย
พาสต้าต้มพาสต้าต้ม
เอามา เอามาต้มเอามาต้มเอามาต้มมาต้ม อันนี้หั่น
โอเคกูคุมพาสต้าครับกูคุมพาสต้า
แต่กูแต่กูล้างจานแล้วกัน
โอ้ยโอ้มีลมด้วย
เฮ้
What the fuck
ยไหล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 
ใช่ใช่ถึงบอก
man
ไหลไหลไหล
มันเลื่อนมันไหลเว้ย
โอ้ยเมื่อไหร่ลมจะมาวะเนี่ยกูขี้เกียจเดินนะ
นี่
เฮ้ยส่งพาสต้ามาทำไมส่งมานี่ส่งมานี่เออ
ไม่เฉยๆก็ได้แล้วมันหยิบมันหยิบใส่จานได้เลย
โอเค โอเคมันไปนู่นแล้วพาสต้าส่งมาโอ้พาสต้ากูติดไปนู่นแล้วเหี้ย
สี่วิสี่วิ
โอ้ยอ้า
สี่วิ
เฮ้ยหกเก้าเก้าได้อยู่โอ้ได้
ทันทัน
หกเก้าเก้า
เยอะ เอ้
โอ้
ย
เอาว่ะ
ก็ try เอาเลยเอาเลย
last one อ่ายังดีเราไม่เคยอ่า โอ้ lady เลยเหรอ
ขนาดนี้แล้ว
what
โอ้โห
อะไรอะ
อัน
สลัดได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีไฟด้วย what
อุ้ยไฟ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 
อะไรวะอะไรวะ
อ๋อบอลลูน ไอ้ไอ้ไอ้นั่นอยู่ไหนวะไอ้ไอ้ ไอ้ที่ดับไฟอยู่ไหนไม่มี
นั่นดิ
เฮ้ย อ้าว
พวกกูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้
โอ้มองไม่เห็นด้วย
โหโอ้โห เฮ้ย
ถอย
ทำไม
โอ้ยไม่โดนกูโดนบล็อกจบแล้วเหี้ยโดนบล็อกเฮ็ดไปนู่นไปนู่นข้างบนข้างบน
ผักอันเดียวผักอันเดียวผักอันเดียว lettuce อันเดียว lettuce อันเดียวโอ้
ข้างบน
ไปไม่ได้ครับตันมันตันตันมันตันมัน
เอ้า แล้วที่หั่นมีอันเดียวเหรอฮัลโหล
เนี่ยมีสองอันสองอัน
ไม่มันมีสองอันนี่ไง
กูล้างจานแป๊บ โอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยอะไรวะโอ้โห
อะไร อ่ะ
What the fuck
โอ้
โอ้โอ้โอ้โอเค
โอ้โห
โอเค
โอ้เหี้ยโอ้โหวางไหนอะวางไหนไม่ได้เลยเพื่อน อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
คืออันนี้
มีปลาด้วยเฉยเลย
ผักรวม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 
มึง extinguisher extinguisher right there ล้างอยู่ล้างอยู่ไอ้เหี้ย
ล้างล้างจานหน่อย
ล้างเลยล้างเลยล้างเลย
มาเอาจานไปดิมาเอาจานไปดิ
หั่นผักให้ก่อน เอาค่ะ
ล้างระวางไว้ล้างระวางไว้อันนึง
นั่นไงจานอยู่นั่นไอ้สัน ไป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 หัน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 
เลยผมหุงข้าวอยู่ผมหุงข้าวอยู่
เดี๋ยวผมเอาจานมาให้โอ้ยเหี้ย
เอาจานจานโอ้โหยาก
โอ้ได้อยู่รอดอยู่
ยากเลย
โอ้ได้ได้ได้โอ้
โอ้ยได้ด้วย
สุดยอด
ว้าว nice
โอ้ โอ้หั่นแต่ผัก
โอ้ let's happy
เอ อ
happy yeah happy
well played man well played โอ้ยโอเคครับพอก่อนเลย
อืม
ออก
World two แล้ว
out of here please รู้สึกว่าเราไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่ <laughs> โอ้
เอสเอาแป้งมานี่เอส
ส่งแป้งอยู่เนี่ย
แป้งเหรอเอาแป้งอะไรกับข้าวเหรอแป้งกับเนื้อ
อ๋อปลาต้องนึ่งปลาต้องนึ่งมึงไม่ต้องส่งมาปลาต้องนึ่ง
เออปลาต้องนึ่งเอส
โยนกลับไป
ข้าวอ่ะข้าวนี่เอาข้าวเอาข้าวเอาเอาข้าวไปข้าวไปแป้งไปแป้งไปแป้งไป
เอากลับไปเฮีย
อ๋อเฮียกูทำผิดนี่หว่า
เนื้อต้องนึ่งเหมือนกัน เนื้อไป
โอ้ยเฮียอันนี้ผิดอัน this is wrong
เอาคืนไป เอาคืนไปเนื้อต้องนึ่งด้วยดูข้างบนนี่
เราเนื้อต้องนึ่งด้วยเหรอ
นี่อะไรอ่ะไอ้เหี้ยคากามิ
I don't know ได้สะอ้วกหมาเอ้ยมึงโลกอ่ะมึงอย่าโยนอย่างนี้ดิ